สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องเลขเด็ดแมวเหมียวเข้าทุกงวดนะคะสำหรับคลิปวันนี้นะคะ เป็นคลิปส่งท้ายเลยพรุ่งนี้หวยออกแล้วนะคะ เด็ดเด่นและดังมากนะคะสำหรับ Daily New นะคะบางกอกทูเดย์และไทยรัฐนะคะ จับคู่ให้กันไม่เคยพลาดเลยงวดที่แล้ว Daily New ให้ตรงๆเลย 3 ตัวเลยนะคะ เข้าตรงๆเลย ใครมีโชคกับ Daily New บ้างนะคะ เทียบชัดเลยนะคะหวยรัฐบาล Daily New บางกอกทูเดย์นะคะงวดวันที่ 1 เดือน 10 นะคะ ชน 5 ตัวเลยเทียบรัฐหวยรัฐบาลนะคะเลขนี้เลขเด็ดงวดนี้เดลินิวบางกอกทูเดย์แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล 1 ตุลาคมนะคะ จับเฉดชนเด่น 5 ตัวเลยนะคะ หวยออกวันที่ 1 ตุลาคมนะคะ เลขดังงวดนี้หวยรัฐบาลงวดวันที่ 1 ตุลายังคงต้องจับตาเลขเด็ดเลขดังงวดนี้หวยไทยจะคนดังอย่างเช่นแม่น้ำหนึ่งนะคะ เจ๊ฟองเบียร์เจ๊นุกบารมีมหาเฮง แล้วก็ดุยพลันนะคะหวยเนนน้อย คนไทยบ้านหวยกลุยซอกาวหวยดีลินินไทยรัฐนะคะหวยงวดนี้นะคะไทยรัฐเดลินิวนะคะ รวบรวมหวยรัฐบาลแนวทางหวยไทยนะคะ มาดังทุกสำนักมาให้คอหวยได้ติดไว้เป็นแนวทางแทงหวยนะคะ เมื่อวันที่ 1 ที่จะถึงนี้นะคะคือวันพรุ่งนี้ ตุลาคม 2565 ก่อนที่เลขจะหมดแผงหรือเลขอั้นนะคะทำให้หาซื้อเลขเด็ดเลขมาแรงไม่ได้นะคะ นับหนึ่งใหม่อีกครั้งเราไม่ปล่อยให้คอหวยต้องทำใจนานเริ่มเลยนะคะ แนวทางสลากกินแบ่งรัฐบาล งวดวันที่ 1 ตุลาคมถึงแม้ว่างวดนี้ผ่านมาหลายคนจะเจ็บใจอยู่ไม่น้อย แต่ไม่เป็นไรเริ่มใหม่อีกครั้งและหลายวันผ่านมาเลขเด็ดหลายตัวที่น่าสงสัยเริ่มปล่อยออกมาแล้วเช่นเดียวกันนะคะ กับเลขสำนักพิมพ์ดังที่ก่อนหน้านี้ก็ปล่อยออกมาตั้งแต่ต้นงวดแล้วนะคะ งวดนี้ปล่อยเร็วกว่าที่งวดที่แล้วล่าสุดนะคะสำนักดังแล้วก็ผลงานดี แล้วก็ทำดีหลายงวดติดเป็นที่จับตาของคอหวยอยู่ไม่น้อยนั่นก็คือเลขเด็ดจากหวยเดลินิวนะคะ และบางกอกทูเดย์นะคะที่ฝากผลงานประทับใจไว้หลายงวดที่ผ่านมาเลย ถึงแม้ว่างวดวันที่ 16 ที่ผ่านมานะคะ ของ เดลินิวนะคะจะเข้า 3 ตัวนะคะ แต่ว่าของบางกอกทูเดย์ไม่เข้านะคะ จะพลาดไป แต่เชื่อว่างวดต่อมาอย่างวันที่ 1 นี้นะคะ จะไม่ให้ปล่อยผ่านอีกเลยนะคะ อีกทั้งงวดนี้ชนสนั่นจังๆถึง 5 ตัวเด่นนะคะ ก็จะมีนะคะเลขที่เด่นที่ชนกันก็จะมี 6 นะคะ มี 4 มี 1 มี 8 มี 3 นะคะ ก็จับคู่กันได้นะคะ เทียบให้เห็นกันชัดๆเลยนะคะสำหรับ Daily New และบางกอกทูเดย์นะคะ มี 6 มี 4 มี 1 มี 8 มี 3 เราก็จับได้ 2 ตัวนะคะ เลขเด่น 2 ตัวตรงนะคะ ก็จะได้ 8 6 นะคะ 8 4 6 4 6 3 และ 4 1 นะคะ ส่วนเลขรองนะคะ 2 ตัวตรงๆเลยนะคะ ก็จะได้นะคะ 6 1 6 4 3 1 8 1 3 และ 8 3 นะคะ ใครมีความคิดเห็นอย่างไรบ้างนะคะ อย่าลืมคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้ที่ใต้คลิปเลยนะคะ ขอขอบคุณทุกท่านที่ร่วมรับชมและรับฟังนะคะ อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ